ครับวันนี้กระทรวงแรงงานร่วมกับจังหวัดอุดรธานี แล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและใกล้เคียงจังหวัดนะฮะได้ร่วมกันจัดมหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นนะครับสองวันก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่หางานให้พี่น้องจังหวัดอุดรธานีและใกล้เคียงทำนะครับแล้วก็จะมีตั้งแต่แนะแนวอาชีพมีตู้จ็อบบ็อกซ์นะฮะตู้หางาน มี Smart Job Center ยกมาตั้งที่นี่นะครับ แล้วก็แน่นอนนะต้องมีเรื่องของฝึกทักษะสมัครฝึกอบรมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็รับสมัครไปทำงานต่างประเทศด้วยนะครับ ซึ่งทางกระทรวงแรงงานเองจำเป็นจะต้องขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติ ยี่สิบ ปีของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ในเรื่องของยุทธศาสตร์การเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรบุคคล แล้วก็แน่นอนนะเรื่องของการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารงานภาครัฐ แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำซึ่งเป็นกรอบทิศทางการทำงาน ซึ่งกระทรวงและก็จังหวัดจะต้องยึดถือ แล้วก็ขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนครับจำเป็นจะต้องเริ่มตั้งแต่ในชั้นการแนะแนวอาชีพนะครับต้องจับมือกับทางกระทรวงศึกษาธิการซึ่งอยู่ในในจังหวัดนี้นะครับ เพื่อที่จะฝึกคนเพื่อจะเรียนให้คนได้เรียนในสาขาที่ตลาดแรงงานมีความต้องการเซิร์ฟกำลังแรงงานความต้องการแรงงานในจังหวัด แล้วก็แน่นอนจะต้องไปดูในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติด้วยนะครับ ว่าคนของจังหวัดอุดรสามารถที่จะไปทำงานในจังหวัดอื่น ๆ ที่เป็นขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยได้ด้วยหรือไม่นะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายก็คือโอกาสที่พี่น้องจะมีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องไม่ถูกหลอกลวงนะครับ แล้วก็จะให้พวกเราได้ไปทำงานที่มีคุณค่านะฮะก็เรียกว่าได้ทั้งเงินแล้วก็ความคุ้มครองจากหน่วยงานภาครัฐอย่างเต็มที่
ขอกล่าวถึงนโยบายของรัฐบาลโดยการนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะครับ ได้มีนโยบายให้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน โดยเน้นการส่งเสริมให้ประชาชนมีงานทำมีอาชีพ มีรายได้ที่เหมาะสม แก้ไขปัญหาการว่างงาน และการขาดแคลนแรงงานให้กับสถานประกอบการนะครับ จึงได้มอบหมายให้กระทรวงแรงงาน โดยกรมการจัดหางาน และจังหวัดอุดรธานีร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานี จัดงานมหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพ เฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ และวันนัดพบแรงงานจังหวัดอุดรธานี ในครั้งนี้ขึ้นนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายความจงรักภักดี และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ เผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านการส่งเสริมอาชีพ และให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้านอาชีพ ก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพทั้งในระบบและนอกระบบ และทราบถึงความถนัดความรู้ความสามารถของตนเองครับ ครับ ในการจัดงานเรากำหนดเป็น สอง วันด้วยกันนะครับ คือวันที่ สิบ และวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งกิจกรรมในงานเราก็จะมีการรับสมัครงานจากนายจ้างสถานประกอบการถึง สี่สิบ แห่งด้วยกันนะครับ มีตำแหน่งงานว่างมากกว่า สามพัน อัตรา แล้วก็มีอาชีพตามแนวพระราชดำริ การแสดงอาชีพด้านการส่งเสริมอาชีพเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยที่พี่น้องประชาชนก็ส่วนหนึ่งก็ได้งานทำตรงตามที่ตัวเองต้องการ และอีกส่วนหนึ่งก็ได้มาดูการสาธิตอาชีพ และได้นำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปต่อยอด หรือบางคนอาจจะเอาไปประกอบเป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพเสริมได้เลยครับ